แดนด้วยนะฮะ
แดนไปด้วย
แดนด้วยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนับครับหนึ่งสองสามครับ
อ้าว
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคนตกรอบวันนี้
ไม่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องโบ
มีเงิน
อ่ามอบของรางวัล
อ่าน้องโบมอบ ก็มีเงินให้ ห้าหมื่น บาทสำหรับคนตกรอบนะครับ
เป็นปฏิทินแล้วก็โลกค่ะ
อ๋อ
เย
โอเคก็คิดว่าคนชนะได้
อ้าว
set top box คนตกรอบได้เงิน ห้าหมื่น บาท
ไม่ใช่จ้าเป็นของขวัญของที่ระลึกจากช่องเจ็ดนะคะ
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้ยังไม่ถึงน้องโบเดี๋ยวให้น้องโบ
อ้าว
ส่งกลับไปนะครับอ้าวเพพร้อมไหมพร้อมมา
เราเต้นกันหน่อยเต้นหน่อย
อ้าว มันเป็นอะไรนะแถวแถวนี้ดูดวงจะไม่ค่อยมีเลยนะฮะ
หยุดอยู่ตรงแถวเราตลอด
อ่า
พี่โบชอบแกล้งน้องตลอด
น้องโบมอบ
อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะขยับมาข้างหน้านิด
อ่า
มาข้างหน้า
นึงอ่ะตรงกลางเวที
ได้รับรางวัลปลอบใจไป สี่แสน บาทนะครับเอาละครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอตกรอบ
น้องน้อง
รอบใหม่นะครับรอบใหม่นะครับรอบใหม่
ถ้าสี่แสนบาทดิฉันอยาก